ก็ยินดีแทนกับอาจารย์นะครับ ที่ได้รับรุ่นนี้เข้ามานะครับ พี่ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวจะฝากน้องๆไว้นะฮะตั้งใจทำงานนะฮะมีอะไรติดต่อพี่ได้
กิจกรรมครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือของน้องๆนะคะ และ พี่จะดีใจมากค่ะ ถ้ากิจกรรมที่พี่ได้ถ่ายทอดให้กับน้องๆ น้องๆได้นำไปใช้ประโยชน์จริงๆ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณ คณะ ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมเกิดค่ายพี่ไม่ทิ้งน้อง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสตาฟนะครับศิษย์เก่า นวทุกท่านนะครับ ที่กลับมาเยือนถิ่นกลับมาเยือนน้องๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ น้องๆ ชาวค่ายทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับ และสุดท้ายขอบคุณ โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับ สถาบันที่พวกเราภูมิใจนะครับ
นะครับที่ทำให้เกิดค่ายนี้ขอบคุณพี่สตาฟทุกคนที่เสียสละเวลามาเพื่อน้องของเรา และ สิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องก็คือ เราก้าวมาหนึ่งก้าวแล้วนะครับ วันข้างหน้าเราก้าวถอยหลังได้ แต่ ต้องก้าวถอยเพื่อไปตั้งหลักที่จะก้าวเดินขึ้นมาสองก้าวต่อไป ครับ
ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง
ก็ขอให้ชาวค่ายมี กิจกรรมทำสนุกสนานนะครับ แล้วก็เก็บความรู้ลงไปพัฒนาโรงเรียนเราครับ
ก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชาวค่ายทุกคน ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับ สมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาร่วมในการทำงานของ คณะ ทีมงานของเรานะครับ ก็ อยากจะฝาก นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าขาดความสามัคคี ก็คงจะไม่สำเร็จนะครับ อยากให้เรามีความสุขในการทำงาน อยากให้เราเป็นพี่เป็นน้อง ในการทำงาน อย่าทิ้ง กันนะครับให้อยู่ด้วยกันไปตลอด ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
สิ่งที่จะฝากก็คืออยากจะฝากนะครับ ให้รุ่นต่อไป ตั้งใจทำงานโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีมนะครับซึ่งเราขาดตรงนี้ ถ้าเกิดการทำงานเป็นทีมเราไม่มี การทำงานของพวกเราก็จะไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะงานที่เราต้องทำต้องอาศัยทีมงาน เราจะทำแค่คนสองคนก็คงจะไม่สำเร็จ ดังนั้นเราต้อง ร่วมกันคิดร่วมกัน แก้ไข ในทีมงานของเราถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับเราก็ต้องช่วยกัน แก้ปัญหาร่วมกัน ครูก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ มีความสุขในการทำงานนะครับขอให้ทำงานด้วยใจนะครับ ใจที่จะสู้ต่อไป ขอขอบคุณครับ
ฝากเรื่องของการทำงานเป็นทีมสำหรับกลุ่มสภาชุดใหม่ นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเจอปัญหาอะไรขึ้น การทำงานเป็นทีมความสามัคคีสำคัญรวมไปถึงว่าในเรื่องของปัญหามีไว้แก้ไม่ให้มีไว้หนีนะคะและที่สำคัญก็คือถ้าเรา ทำงานเป็นทีมแล้วเราไม่รักกันงานก็จะไม่เกิดทำงานด้วยใจฝากไว้ ทำงานด้วยใจ
กลางค่ำคืนแสงดาวกาสลองพระ
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เรา ต้องปวดใจ แต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลยเก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอ ไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญา จะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่า นานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้า แต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจ ถึงกันแทนสัญญา ด้วยหัวใจ ไม่มีใคร แทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่า นานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป